สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่นาพ่อตาแม่ยายเนาะโอ้ น้ำท่วมนะครับ เอฟ ซี มีแต่ โอ้ยเอาดินเข้ามาถมหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ข้าวแถวนี้ ดีครับ เอฟ ซี ยังไม่ออกหมดเนาะมันยังไม่ออกนะครับ โอ้ก็เสียหายเยอะเนาะน้ำมานี่ ทราย ทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มเลยครับ เอฟ ซี โอ้ นี่ครับ ที่กระต๊อบเถียงพ่อตาเนาะ ที่มาทุกวันเนี้ย พ่อตาจะนอนที่นาอยู่ทุกวันนะครับ เอฟ ซี บางวันก็ขึ้นไป เลี้ยงควายดูแลควายเนาะ โอ้ นู่น นี่เห็นไหม เอฟ ซี เข้ามาเต็มเลยนะครับ เอฟ ซี ทรายนี่ คันนาก็ ไปเกือบหมด เหลือนิดนึงนี่ครับ เอฟ ซี ดีครับข้าว ข้าวมันยังท้องอยู่นะครับ เอฟ ซี ยัง ยังออกไม่หมดเนาะ ถ้าออกนี่ครับ รับรองเลยไม่ได้ข้าวแน่นอน ทำยังไง ทำยังไงดี เอฟ ซี เห็นไหม นี่ครับ ได้รับเสียโอ้ย ถ้าอ่านถ้าออกนะ แล้วเลยเสร็จเลยแล้วเลยเนาะ ไม่ได้นะครับข้าวเลยถ้าออกนะ ดีครับมันยัง ท้องยังมันยังท้องอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะ ท้องแก่แล้วนะครับ เอฟ ซี มันจะออก โอ้ถ้ามาอีกครั้งนี้หมด จบ นี่ครับ โน่น ขึ้นมาฝั่งนี้ก็โอ้ นี่ครับ ข้าวตรงนี้เนี่ย เอาก้าอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้เอาอยู่ที่บ้านนะครับ เอฟ ซี มาใส่ ก็เพิ่งจะออกเนาะ โอ้ ข้าวปีนี้ก็สวยอยู่ เสียอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ดินมาเต็มเลย ดินมาทับหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ข้าว โน่นนะครับ นี่ก็เขานะครับ เอฟ ซี ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเนาะ นี่ครับ โอ้ไม่ได้มาตั้งนานเนาะ นี่ครับผมก็ ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนาะเพิ่งจะมาเห็น ผมไม่ได้มานี่เกือบเดือนแล้วนะครับ เอฟ ซี เสียหายแล้วครับเสียหาย เยอะอยู่ครับ ข้าวปีนี้ โน่น ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่ซี โอ้ผมว่านะ ข้าวปีนี้ สวยกว่าปีที่แล้วเนาะ นี่ครับก็ตบพ่อตาเถียง นาโอ้สงสัยพ่อตาไม่ได้มา สงสัยพ่อตาขึ้นไป ดูแลควายเนาะ ไก่ก็ แม่น้องก้อยก็เอาข้าวให้ไก่กินเนาะ สงสัยพ่อตาไม่อยู่ โน่นไก่ก็โอ้เยอะ เดี๋ยว ทำยังไงถึงจะได้กินมันโอ้ เอ้าไก่ตั้งเยอะเหลือแค่นี้ มันหายหมดบ่ นี่ครับ โอ้โอ้ไก่ตกใจ
ตกใจสิมันไม่ได้มาถึง
นะครับ
ปูค่อยเก็บ ปูนา
ปูนาขาไม่คี ปูนากัดต้นข้าว
มีเรามึงรู้ทันที
นี่ครับ ก็ นะครับดิ ดูก่อนถ่ายคลิปนี้ครับไม่จบก่อนนะพี่เนาะ นะครับเราค่อยไปดูด้านบนจะเป็นยังไงเนาะ ปีนี้ คันนาไม่เหลือ ไม่รู้จะทำยังไง รอปีหน้านะครับพี่ซีถึงจะ ทำได้เนาะ ขุดขุดยังไง นะครับ แม่น้องก้อยโอ้ พ่อตาเอาน้ำมาไว้ตรงนี้แล้ว น้ำกิน น้ำดื่มน้ำใช้น้ำอาบอยู่ที่เดียวนะครับพี่ซี โนดไก่พ่อตาก็ มันไม่มีที่หากินเนาะ มันก็เลยหากินอยู่แถวนี้แล้วครับพี่ซี ข้าวก็เริ่มออกเยอะข้าว ตรงที่ นั้นก็โอ้ยังดีครับไม่เสียเสียมันก็ไม่มากนะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่า อะไร มันเอาดินมาถม น้ำดินมาถม แต่ข้าวยังไม่ออกนะครับข้าวท้อง ท้องแก่แล้วใกล้จะออกแล้วเนาะ เอาผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ